คือพอ
ครับ
แต่แต่
เรื่องนี้กลับมาไม่ได้ออกมานะ
เริ่ม
อ่ะ ซีนุนิวคะตอนนี้ออกกลับมาออกอีเวนต์อีกครั้งหนึ่งไม่ได้ออกมาเจอแฟนๆอย่างนี้นานแล้วเนาะ
<chuckles>
ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากครับผมแล้วก็รู้สึกแบบคิดถึงทุกคนมากๆ
อืม
ใช่เพราะว่าซีรีส์เราก็เพิ่ง on เนาะแล้วก็มีแฟนคลับแบบติดตามเยอะมากรู้สึกดีใจมากๆที่แบบคิดว่าคนเยอะมากกว่าปกติ
ใช่ครับรู้สึกว่า
จริง
น้องนุนิวเองไม่เคยแบบว่าเจออย่างนี้มาก็หลังจากทำซีรีส์เนาะ
เยอะขึ้น อืม ก็ มี
เคย
มี มีเคยครับ แต่ว่ายังไม่ได้บ่อยมากเท่าไรครับ ก็ แต่ก็รู้สึกว่า เยอะ เริ่มเยอะขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ ก็ดีใจมาก ๆ เลยที่แบบทุกคนมาหา มาหากันตลอดเลย
พี่ซีต้องช่วยน้องยังไงบ้างคะแบบเฮ้ย
แล้วครับ โอ้ยไม่ได้ช่วยเยอะเลยตอนนี้น้องแบบ นิวช่วยเฮียร้องเพลงด้วย
<chuckles> ก็ร้องด้วยกันไง
<laughs> ใช่
ซ้อมซ้อมกันนานไหมแบบกว่าจะขึ้นโชว์อะครั้งนี้ซ้อม
อ่ะ
โห
ซ้อมกัน
สองวัน
<chuckles> ซ้อมแป๊บเดียวครับ
สองวันแล้วก็มีติดคิวถ่ายซีรีส์ติดกล้องครับผมเมื่อวาน
อืม เมื่อวานครับ
เมื่อวานปิดกล้องไปแล้วเป็นไงคะโล่งโล่งใจไหมสักทีนึง
มันโล่งไหมก็โล่งแต่ก็รู้สึกใจหายเหมือนกัน
อืมมัน มันโล่งนะครับแต่ว่า
เนาะเพราะว่าเรารู้สึกว่า
อืม
อยากให้มีภาคพิเศษมากๆเรารู้สึกว่า ตัวละครที่เราแบบเล่นมาตั้งแต่ อี พี แรกแล้วเดินทางมาเป็นปีอะกว่าจะแบบเวิร์กช็อปกันหรืออะไรกันอะไรเงี้ยมันแบบผูกพันกับตัวละครไปแล้วอะไรเงี้ยมันก็แบบใจหายทุกครั้ง
อืม
อย่างที่มันช้าเพราะว่าเราติดโควิดด้วยช่วง
ในทางในทางนู้นนิวอะ
ใช่
หนึ่ง
อ๋อใช่ครับ
ใช่ช่วงหนึ่งครับผม
แบบผมก็ ก็จะว่าดีใจ ดีใจ ดีใจอยู่แล้วครับ แต่ว่าก็ มันก็เสียใจแหละที่เหมือนถ้าเกิดสมมุติว่า อย่างสมมุติว่าถ้าเราถ่ายภาพพิเศษจบแล้วครับ ก็คงไม่มีแบบ เราก็คงไม่ได้เล่นเป็นหนูเกื้อ หรือว่าเฮียเหลียนแล้วครับ มันก็จะเหงา ๆ โล่ง ๆ โหวง ๆหน่อย
จะมีใช่ไหมภาคพิเศษ
อยากให้มีครับ
จริงๆมันมีแอบลุ้นได้ไหมคะว่าเฮ้ยมันจะมีภาคพิเศษนะอะไรเงี้ยตอนพิเศษ
แอบลุ้นได้ไหม
ก็ถ้ากระแสตอบรับห่ลังจากนี้ดีก็น่าจะมีครับ
ใช ใช่เพราะว่าส่วนตัวพวกเรานักแสดงทุกคนอยากทำอยู่แล้วใช่ก็ต้องดูแบบว่าทุกคนแบบ
อืม
support ขนาดไหน
แต่แต่อย่างตอนนี้ที่ on air อยู่อะครับมันความเข้มข้นไปถึงไหนแล้วอะตอนนี้มันใกล้มัน
อืม
ความเข้มข้นนะฮะ
อีพี อืม
เออเออเออ
เริ่มใส่น้ำปลาไปหมดขวดแล้วตอนนี้
<laughs>
<laughs> มีน้ำมีน้ำตาลผสม
เริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อย ๆ เลยครับ
ใช่แล้วก็มีความเปรี้ยวมะนาวของมะนาวแล้วมีพริกด้วย
ทุกรสเลย ครับ
อย่างกระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีหลายคนบอกว่าเฮ้ยมันลบภาพซีรีส์วายเดิมๆไป
<laughs> มีทุกรส
เยอะเลย
โอ้ยก็รู้สึกดีใจมากครับเราก็รู้สึกเหมือนกันเรารู้สึกดีใจมากๆที่ได้เล่นเรื่องนี้ด้วยซ้ำเพราะว่าค่ายมันดีเวิร์คเป็นคนทำแล้วเราก็แบบอยู่กับพี่ออฟกันอยู่แล้วเนาะก็รู้สึกว่าพี่ออฟเป็นคนแบบตั้งใจมากๆ
อืม อืม
detail มากๆแล้วก็เสนอมุมมองหลายมุมมองมากๆอะไรเงี้ยเรารู้สึกแบบดีใจมากๆ
ใช่ครับ
ใช่
จริงๆเราสองคนได้ติดตามพวกคอมเมนต์พวกอะไรต่างๆไหมคะ
โอ้ประจำ
มีมีประจำเลยครับตลอดเลยครับ
<laughs> ทุก week เลยครับทุก week ใช่
ก็อย่างพอ อี พี หนึ่ง on เสร็จปุ๊บเราก็จะนอนกันประมาณตีสี่ตีห้าครับ <chuckles> เพราะว่ามัวแต่นั่งอ่านคอมเมนต์ในทวิตตลอดเลย
ใช่น้องแบบอ่านทวิตเก่งมาก
หลังจากนี้จะมีฉาก love scene ดุๆหรือมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆได้ดูบ้างบ้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวดู อี พี ต่อไปฮะว่า
จะเป็นอย่างไรครับ
จะเป็นยังไงครับผม
อี พี ต่อไปเข้มเอ่อเรียกว่าเข้มข้นไหม
เรียกว่า
<laughs> นั่นแหละครับต้องรอติดต้องรอติดตามครับ
ใช่จริงๆมันก็เข้มข้นเรื่อยๆแหละครับไม่ใช่แค่
อืม
อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปต่อไปเรื่อยๆก็จะมีความเรื่องราวต่างๆมาให้มากมาย
อืม
อย่างอย่างด้วยความกระแสมันดีขนาดนี้ครับจะมีโปรเจกต์ที่แบบว่าเป็นแบบ fan meeting หรือแบบอะไรที่แบบ อย่างไรดีไหม
โหอันนั้นอันนั้นอยากทำอยู่แล้วส่วนตัวถ้าเราแบบมีส่วนตัวสำหรับผมถ้าเรามีแฟนคลับต่างจังหวัดเนี่ยอยากทำแบบทุกภาคเลยด้วยซ้ำแต่อยากทำมีแน่นอนเราว่ามีแน่นอน
อืม ใช่